คำพยากรณ์ปีชวดเดือนมกราคม 2569 เดือนแรกของปีใหม่นี้ สำหรับผู้ที่เกิดปีชวดถือเป็นการเปลี่ยนฉากพลังงานครั้งสำคัญ เหมือนคุณกำลังก้าวข้ามสะพานจากปีเก่าสู่ปีใหม่ด้วยพลังใจที่แข็งแรงกว่าเดิม ช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความสับสน แต่พอเริ่มเข้าสู่เดือนมกราคม พลังของคุณจะเริ่มนิ่ง สมาธิเริ่มดีขึ้น การตัดสินใจคมขึ้น และความตั้งใจที่เคยเลื่อนลอยจะกลับมามีรูปธรรมอีกครั้ง เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะรู้สึกถึงคำว่า เริ่มต้นใหม่แบบมีความหมาย อย่างชัดเจนที่สุดในรอบหลายเดือน ด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชื่อเสียง ความสามารถ และความขยันของคุณจะถูกสปอตไลท์จับอย่างเด่นชัด ความพยายามที่เคยทำมาเริ่มถูกมองเห็น คนที่เคยไม่สนใจคุณ จะกลับหันมามองคุณเป็นตัวเลือกแรก ทั้งงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ หรือโอกาสที่ดูเหมือนว่าไม่เคยเป็นของคุณมาก่อน กลับลอยเข้ามาหาคุณอย่างไม่คาดคิด หลายคนจะได้เริ่มต้นทิศทางใหม่ในอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้ายงาน ได้หัวหน้าใหม่ ได้รับมอบหมายงานสำคัญ หรือเริ่มต้นวางแผนธุรกิจเล็กๆของตัวเอง บางคนอาจเริ่มสร้างรายได้ออนไลน์เป็นครั้งแรก และพบว่าตัวเองทำได้ดีกว่าที่คิด จุดที่สำคัญที่สุดก็คือ เดือนนี้คุณจะทำงานด้วยความมุ่งมั่นจนคนรอบตัวสัมผัสได้ และความก้าวหน้าก็จะเกิดขึ้นเร็วมาก หากคุณใช้พลังงานของเดือนมกราคมให้เต็มที่ คุณจะสร้างฐานที่มั่นคงสำหรับทั้งปีได้สำเร็จ ด้านการเงิน เดือนนี้เป็นช่วงที่การเงินค่อย หาดีขึ้นแบบมั่นคง ไม่ได้พุ่งพรวด แต่ไหลเข้ามาเรื่อยๆ และทุกการเคลื่อนไหวของการเงินในเดือนนี้จะเป็นการเคลื่อนไหวที่ มั่นคงและยั่งยืน มากกว่าที่ผ่านมา คุณจะสามารถวางแผนการใช้เงินได้ดีขึ้น ค่าใช้จ่ายที่เคยวุ่นวายเริ่มเข้าร่องเข้ารอย หลายคนจะมีเงินเข้าจากงานเสริม การปิดดีลหรือเงินจากโครงการที่ค้างมานาน เหมาะมากสำหรับการวางแผนลงทุน หรือเริ่มเก็บเงินใหม่แบบจริงจัง เดือนนี้ยังเหมาะกับการเคลียร์หนี้ หรือปรับโครงสร้างการเงินให้โปร่งขึ้น เพราะโชคของคุณจะช่วยให้การเงินไม่ติดขัดเหมือนก่อน แต่ก็ต้องมีวินัย เพราะแม้การเงินจะดีขึ้น แต่ยังมีค่าใช้จ่ายจำพวกการเดินทางซ่อมแซม หรือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันคอยทดสอบคุณอยู่เป็นระยะ ด้านความรักผู้ที่มีคู่ เดือนนี้เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์จะดูอบอุ่นขึ้นมาก เหมือนต้นปีทำให้ทั้งคุณและคนรักอยากเริ่มต้นใหม่ด้วยพลังบวก บางคู่จะมีการพูดคุยเรื่องอนาคตอย่างจริงจังมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนแต่งงาน วางแผนออกรถ ออกบ้านหรือเริ่มต้นทำงานร่วมกัน ความเข้าใจกันจะดีขึ้น เพราะทั้งสองฝ่ายพยายามฟังกันมากกว่าเดิม แต่ก็ต้องระวังเรื่องความคาดหวังที่สูงเกินไป เพราะอาจทำให้เกิดความกดดันโดยไม่รู้ตัว อย่างไรก็ตาม หากคุณเลือกใช้ความอ่อนโยนและสื่อสารด้วยความจริงใจ คุณจะผ่านทุกเรื่องไปได้อย่างสวยงาม ส่วนคนโสด เดือนนี้มีเกณฑ์ปิ๊งรักแบบไม่ทันตั้งตัว ไม่ว่าจะเจอจากที่ทำงาน การเดินทาง หรือคนหน้าใหม่ที่เข้ามาผ่านโลกออนไลน์ คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษ ดึงดูดคนที่มีพลังงานดีเข้ามาหาคุณเปิดใจ ความรักครั้งนี้อาจพัฒนาไปเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังได้ในอนาคต ด้านสุขภาพ เดือนมกราคมของปีชวด เป็นช่วงที่ร่างกายเริ่มฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้าช่วงปลายปี พลังงานดีมากกว่าก่อน แต่ก็ยังต้องระวังเรื่องระบบย่อย อาหารไม่ค่อยง่าย ปวดท้องเล็กๆน้อยๆ รวมถึงอาการเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก ข้อดีคือหากคุณดูแลตัวเองให้ดีในเดือนนี้ เช่น การเริ่มต้นออกกำลังกายแบบค่อยเป็นค่อยไป พักผ่อนให้พอและลดความเครียด คุณจะวางพื้นฐานสุขภาพที่แข็งแรงสำหรับตลอดทั้งปีได้อย่างยอดเยี่ยม สิ่งที่ต้องระวังในเดือนนี้คือความใจร้อนและการตัดสินใจด้วยอารมณ์ โดยเฉพาะเรื่องงานและเงิน เดือนนี้คุณมีพลังเยอะ ความมั่นใจสูงแต่ถ้ารีบร้อนเกินไป อาจพลาดโอกาสดีหรือทำให้ความสัมพันธ์บางอย่างสะดุดได้ อีกเรื่องคืออย่ารับปากหลายอย่างเกินตัว เพราะสุดท้ายคุณจะเหนื่อยจนกลายเป็นภาระที่ไม่จำเป็น เดือนนี้ควรเดินด้วยสติ ใช้ความคิดเป็นหลัก และอย่าให้คนอื่นเร่งคุณมากเกินไป สีนำโชคของเดือนคือ สีฟ้าสีเงินและสีขาว ซึ่งช่วยเพิ่มความนิ่ง ความชัดเจนและเสริมพลังแห่งสติปัญญา ส่วนเลขนำโชคของคุณคือ 1 4 และ 9 หากมีโอกาสเจอตัวเลขเหล่านี้ระหว่างวัน ให้ถือว่าเป็นสัญญาณว่าพลังงานกำลังเข้าข้างคุณ เทคนิคเสริมดวงสำหรับเดือนนี้ สามารถทำได้ง่ายและเหมาะกับผู้ชมทั่วโลก นั่นคือการนั่งสมาธิวันละ 50 นาทีเพื่อปรับพลังงานใจให้มั่นคง การทำความสะอาดโต๊ะทำงานหรือพื้นที่ส่วนตัวเพื่อต้อนรับพลังใหม่ การบริจาคสิ่งของเล็กๆ น้อยๆ ให้กับคนหรือสัตว์ที่ขาดแคลน รวมถึงการตั้งเป้าหมายประจำเดือนและเขียนลงในกระดาษเพื่อให้พลังงานสงบและชัดเจนขึ้น เมื่อคุณส่งพลังงานดีออกไป โลกจะส่งสิ่งดีๆกลับมาหาคุณเสมอ เดือนมกราคม 2569 นี้ สำหรับผู้ที่เกิดปีชวดคือช่วงเวลาที่ชีวิตเริ่มกลับมาสดใสอีกครั้ง เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่ที่เต็มไปด้วยความมั่นคง ความก้าวหน้าและความหวัง ขอให้คุณใช้พลังของเดือนนี้สร้างเส้นทางแห่งความสำเร็จ และเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เพราะเดือนนี้คือเดือนที่จักรวาลกำลังดึงคุณเข้าสู่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดแห่งปีใหม่อย่างแท้จริง